ที่บอกไอ้ว่าไอ้ก็บอกว่า
จะไปยังไงก็บอกอะไร
ว่าจะแค่ก็เพียงมีเรียงบอก
อย่าเข้าไปถึง
หลายเวลาผมไม่ได้เห็น
ดังเดฉันก็ไปเห็นที่คือกัน เมื่อวานก่อนก็เห็น อายุ
เป็นยังไงลูก
ก็สบายดี
จะดีหรอ ไอ้ตัวดีเนี่ยเหรอ
ก็อยู่นั่นแหละเงียบ
เมื่ออะไรก็ยังได้ลูก เพราะแม่
แม่บวช
เพราะอะไรใช่แล้ว
ไอ้ขี้เมาเนี่ยนะ
นะสวัสดีเด้อพี่นาง
ลูกกูนี่
ไหนอะนี่
โอ้ยพร
แต่ที่
โอ้ยเท่าไหร่ถึงมา แต่ว่าก็กลับไปแล้ว มาอยู่กับตา
หามัน
ดีใจ
โอ้ดีใจดีใจเลยลอง ดีใจไม่ว่าอะไรดอกมันถ้าว่าเสียใจที่ได้ถามว่าเป็นไอ
เราแค่นี้ก็ อยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่ปกติแล้ว เนี่ยแกมัน
แก้ว
ได้ให้แล้วแล้วเขาบอกอด ใช่ยายนะเขาไม่อดหรอกลูก
กินไอ้ก็นั่ง
คนอดคนอยู่บ้านเนี่ยอด
หิวไอ้ก็
มันมีใครไหม
อยากกินไอ้ก็กินเดิงเลย
เขาก็ตามมาให้เขาไม่ทิ้งหรอก
เห็นไอ้คนนั้นมาอยู่นี่ไหมล่ะ
เขารักแกอยู่ดอกแต่ว่าเมียแก
นั่นก็เต็มที่ดอกเด่นน่ะ
ก็บอกโอ้เสียดไอ้ดา
อันไหนลูก
มันก็เขาด่าไม่ได้ด่า
ดาบอกว่าเสียใจ
มันด่า
อยู่กับเขาตั้งนานไม่ได้ดาเรื่องเมาทำงานทำใจเขา ให้ใจ
ยังหัน
ทุบกำแพงบ้านที่ทำกำแพง
วิ่งมาเรียกคนเท้าไป
ทำเขาที่เขาด่าเขาไล่หนี
ฉันก็ไม่จะน่าลูกนะฉันก็มาเรียกคนเท้าแต่ฉันก็ไม่ห่วงเนาะ
กิน
นั่นแล้ว
ปกติ
ก็ลูกมันหวงเพราะมันนั่นดิ
คนตัวหน่อยๆนี่
เป็นยังไง
ดูแลนะ
เป็นไอไหม
เห็นแล้วฉันเห็นแล้วการ
ทำไปเรื่อยๆช่วย
หมอมา
ยังไงก็ทำไป
เขาที่ไหนว่าดูพอดู
เอาเถอะนะ
นี่มึงฟังกู
เก่ง
แต่ว่าที่
ของมูนี่มันอยู่กับตัวเองแหละ ช่วยใครไม่เชื่อก็ช่างมันเองเอาไว้ปกปักรักษาคนในเรือนเองพี่น้องเอง
นั่นก็ทำเถอะ
คนไหนไม่เชื่อมึงก็ปล่อยเขาไป
โลนไอ้น้องแม่น้อง
ที่กูเอานี่กูไม่ใจหวังที่ทำให้ใคร หวังที่ให้ครอบครัวลูกหลานอยู่ดีมีแรงเท่านั้นแหละ
เรียน
พอ
คนติดตามตะก่อน ลองซะ เห็นกันนานเลย
เอาแม่กินข้าวกินยวกใส่
ไอ้ดอกลูกที่นี่แม่ไม่ห่วงไอ้ดอก
หายายตา เนี่ยเลยเอาไป
เห็นนี่เคยไหม
เห็น
อยู่บ้าน
เนี่ยหายไปเลย
จ้ากินอะไร
ว่าแรง
จ้า
มันมาทำงานอยู่บ้านขามธ.ก.ส. บ้านขาม
ต้องเสียใจ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันว่าปีนี้มันจะย้ายแต่ว่ามันว่าที่ยากย้ายมาก
ว่า
นี่น่ะ
พอเท้า
ดอนหวาย
มาบอกมึง
อยากมาอยู่ดอนหวาย
มึงก็บอซื้อเนาะ
หมอ
นี่ก็บอก
หายายรวง
นี่ก็บอกถูกทุกอย่าง
เลย
เป็นยังไงบ้าง
ฉันบอก
ห่วงตังค์นะ
ก็อยู่อย่างนี้แหละ
ที่ได้กินฉันนอนไม่รับเมื่อคืน
นะหัวเลยเนาะ
บอกเลยว่าฉันที่ได้กินบอก
มัน
นอนไม่รับเมื่อคืน
โอ้ยมึงเอาไว้ใช้เด้อไม่ต้องมาให้
ไปก่อนเลย มากินแล้วกินแล้ว
กูมีลูกเต่ากูทำให้ไม่โอ๊ต เอาไว้ใช้เถอะ
ไม่ตกสีดอก
กินข้าวจ้ะ
ยายเรียน
เออ
ลูกหลานไปหา
ลูกกูมาจากคนไหม อยากบอกชื่อแล้ว
บอกกันเลยบอกรู้แล้ว
บอก
บอกกันได้รู้บอกมาไม่มา บอกฉันเถอะ
เอาหวย
จะกินไอ เอาไอ
กินปลาจะกิน
ปลาอะไรปลา
เมียเมียงนี่เออเมียเมียง
เขาแม่นี่เขาบอกว่าหวย
ฉันเมีย
นี่อีตู้อยู่นี่ยังไง
เนี่ยอยู่ทางนี้
เมียมึง ตัวมึงมาอย่างหลงหายเอาขนมมา
มาไหว
ทำไมไม่มาบอกเบอร์อยู่
มากับฉันคนเดียวแหละพี่น้อง
ได้เลยนะชกเขาไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาจำได้
โอ้
ตอนใหม่ๆเขาไม่จำไม่ได้อยู่มาคนว่า เดี๋ยวนี้เขาจำได้เขาไม่ให้เลย
มันอยากปลามาน่ะกินปลาจ้า
ลูกหมอที่ทำให้กูไปรอทำ ที่ไหนดี กูหวงกูเป็นกูเป็นกู
มีลูกโอ้มีคนเดียวเลยพี่นะ
ก็คือกัน ไม่ต้องเสียใจนะ
เลี้ยงกิน
ไปพูดเลย
ทำนาเลี้ยงมันลำบากลำบนพี่นางเอ้ยไม่ได้รู้แม่เลี้ยงตาดอก
มันไม่ คือกันทุกคน
มาหามึงนั่นไหม
ไอ้ที่มันใหญ่โตมาก็แม่เลี้ยงมันแล้วแต่ว่ามันไม่รู้ว่าถ้ามันเจอ
ไม่รู้เขาหามันเลยเหมือนแม่มันกำ
คือที่คือกันทุกคนน่ะ
เขาเอ้ย
แต่ก็พี่
แม่กู เลี้ยงก็จะอยู่กับคนกูเนี่ยเด้อเด้อ เขาก็
แม่เกี่ยวมาซะแม่
ธรรมดา
อีบอลีต้มนี่
ป้าช่วยต้มให้
ไหนละพริก
ปลาจะกินอะไร
มันไม่ใช่ดอก
กินปลา
ปลาพงหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
เอาปลาพง
ตรงไหนละปลาหมอปลา
นู่นปลาหมอปลาอยู่ตรง
แล้วไม่ต้มมาปลามาเนาะ
นู่นนู่นนะ
นู่นน่ะตัวปลาช่อนตัวใหญ่นู่นน่ะ
เอาแกงมันนะ เก็บอยู่เมื่อเช้านี้เนาะช่วยมาไว้เช้า
เอาถึงมา